สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมนโอมนะคะ ตอนนี้ก็ต้องวิ่งออกมาที่ร้าน
ภารกิจด่วน
นี่เลยค่ะ ภารกิจด่วนมากต้องวิ่งมาที่ร้านเลยนะคะทุกคน ช่างต้องการสิ่งนี้ด่วนนะ ไปเดี๋ยวเราไปดูกันว่าคืออะไรนะคะทุกคน เดี๋ยวเราก็ไป เดินไปดู ว่าเราจะมาเอาอะไรนะคะทุกคน ตอนนี้เราไปสั่งแล้วเรียบร้อยนะคะ ตอนนี้ก็คือเอารถไปขึ้นนะ
ข้างหลัง
นู่นข้างหลังข้างหลังไป เลยทุกคน
ก็ที่เก่าที่เดิมนะครับที่เรา
คุ้นเคย
มา สั่งปูนสั่งทุกอย่างนะครับ อยู่ที่นี่นะครับ
ช่างต้องการด่วน ด่วนแค่ไหน
ด่วนนะครับ ด่วนแค่ไหนไม่รู้นะครับ
แต่มองไม่เห็นเลยอะ
โอ้แต่ว่า
ข้างนั้นนะ
น่าจะรถ ที่มารับพัสดุนะครับ เยอะมาก ก็ต่อคิวกันยาวเลยนะครับ ไปเลยนะมา ไป
รถมาจอด
คัน
อ๋อมีปูนอยู่ตรงนี้
บางได้ พนักงานอยู่ไหน นี่ไงที่เราต้องการ 4กระสอบ ไม่ใช่อินทรีเสือ ไซนอเสือ นี่ ไปหาคนกัน
อ้าว
ชะลออยู่แถวนี้แหละ
ถึงแล้วจุดหมายของเรา
ลุ้นอีกหนึ่ง อย่างนะครับว่าเราจะสั่ง มาถูกหรือเปล่า
เราก็เห็นอยู่ไงเราเห็นอยู่ มาแล้วมาแล้ว
ต้องถอยหลังเข้าไปนะ
เออ เอ้าแต่ว่ามันคาอันนั้นอะ คาท่อ
เขาก็อ้อม ถอยหลังเข้าไป
แป๊บนะ แป๊บนะจ๊ะ
4กระสอบนะครับ ก็น่าจะรอปูนเหมือนกันแหละเพราะว่าปูนหมดพอดี
เข้าช่องพอดีไหมนี่
โอ้โซเฟอร์ของเรา น่าจะ
โอ้ย
กำลังสีหยองเมื่อกี้นี่ เช้าหยองแล้ว
โอเค
ซุยนิดนึง
ช่วยนิดหน่อยช่วยนิดหน่อย
ไปลงไป
เฮ้ย
นี่อย่าง
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ยัง
โอเค มัน ไปสูงเกินไป ไปทุกคน
อ่ะ
ลงได้ ปูนเราได้มาถึงแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวก็รอช่างมาแบกหามนะ ว้าว ตอนนี้แปะ หินแล้วทุกคน แปะหินเกือบเสร็จแล้ว ไวมาก ไปอยู่ไปให้เพิ่นบัดนี้ ซุกซุกซุก ฮือ ฮือบัดนี้เอาซอยแล้วแม่
ต้องยกขึ้นมาได้ไอ้โคกหัวเสยไหม
นี่ ได้แล้ว วางไว้ตรงนี้เลยทุกคน
สุดยอด แม่นไว้
ให้ยัง
จริงมันขี่มาจอดนี่ก็ได้ดิ
ง่ายกว่าอีก
แม่น
ว่าอยู่ไหม
เอาก็บอกให้เข้านี่เนาะ
ฮะ
ก็บอกให้ถอยหลังเข้านี่ไง เออ เป็นน้ำคนบอก เป็นเพราะคนบอกนะ ไม่ใช่เป็นเพราะคนขับรถนะ
ต้องตีเส้น ต้องตีเส้นก่อน โอ้ จุด วางเก็บใช่ไหมเนี่ยที่มาร์กไว้
อ๋อ
เราต้องเรียนรู้จากตรงนี้นะคะทุกคน ไปดูก็ไม่รู้เรื่อง
ดูเฉย
เรามานั่งดูเฉยๆนะคะทุกคน
จังคือเอ็ดงามใช่กัน ฟาดก้อนหิน นี่คือฮับเอ็ดเมื่อวานนี้
สังเนาะ
สังเนาะฉันเลยสัง
ซื้อเป็นสังเนาะ
แมนคอม มันทำแบบมีมิติ
ทำเป็นปูดเป็นปูดขึ้น
เหมือนถ้ำใช่ไหม
ใช่เหมือนถ้ำแล้วก็ให้มันเหมือนก้อนหินธรรมชาติ ก็ต้องมันไม่เรียบ
อืม
มันก็จะมีแบบ
อืม
มิติเว้านั่นนูนนี่ จินตนาการช่างล้วนๆนะคะทีนี้ มันเขามาซองหนึ่งพี่ทุก
เด็กงามนะคะ
เป็นยังไงล่ะ คือเฮ็ดหน้าจังสันเอา
อเมริกาโน่มาแล้วเด้
จิบอเมริกาโน่ก่อนไหม
มันไม่โน่หรอกมันเลือดสีลงหัวนะ
เออจริงจริงจริง
สองสองทุกคน
โอ้ สุดยอดมากเลยนะคะช่าง
เก่งมากเลย
เอ้ยยักเลยนะแอดมิน
น้องแพรเป็นคนที่สวยแล้วก็เก่งมาก
พูดแล้ว
โอ้คือเป็นผู้งามผู้สวยผู้เก่งจังซี่เนาะบัดนี้
เหนียว เจอแอดมินซองนี้คือปากหวานด้วย
มีแห้งขึ้นบ่
มีแห้งบ่
มีแหงขึ้นนิดนึง
ต้องแพ้ครับ อันนี้เพิ่นกสิ ทำการแสดงต่อได้ป่ะเนี่ย
อันนี้คือการขัด ให้ ปูนเรียบ นะคะทุกคน
พูดแล้ว
แม่นบ่ ขัดให้ปูนเรียบแม่นบ่
เออแม่นแล้วแม่นแล้ว
บ่แม่น
ก็ตามที่เห็นเลยตรงๆ
จะได้ผิวแบบนี้เลย
อ๋อ เพิ่นก็สิปั้นได้ป่ะเนี่ย
เออ
เอาเด้อสาวถ่ายคลิปเด้อ
เพิ่นสิเปิดเพลงหรือเปล่า
บอมันสิคำก่อน
ฮะ
มันสิคำก่อน
มันสีคำ
อืมที่ทำก่อน
สิหอด เป้าหมายเด้
อุ้ยมุมนี้สวยมากเลย น้องแพรวสวยสวย มุมสวย
น้องบ่ขึ้นแล้วบ่
ไม่ต้องมายอง
กินกาแฟกาแฟน่ะไปใช้น่ะ ได้รับแล้วบ่
ได้รับแล้ว
ได้รับแล้ว
แล้วท่านมีแห้งกินอยู่
กาแฟตาแจ้งนะ ล้นมีเสื้อน้ำตาลเลยบ่
ไม่ของน้องแพรวหวานปกติ
บ่ ของเจ้าคือ โอดคือโฟดเลย
อ๋อบ่อยากให้ไผกินน้ำเนาะ
โอ้แม่นทับเครื่องของห่อใส่ไหม
แบบไม่ใส่น้ำตาล
ผมอีลีติ
ไม่ใส่น้ำผึ้ง
เขาขี่ที่บ่หูติ
บ่มีใครกินน้ำดอกบ่มี
แล้วเราก็ไม่ใส่หมวก ไม่เป็นไรค่ะเราใช้กันแดดนะคะทุกคน
พูดเลย
หน้าเราสู้แดดท้าแดดอยู่แล้ว
หวาน
กันแดด
6 7 8 9
สนใจติดต่อมาได้นะคะ
หรือว่าทางเพจมีไหม
เพจสรายุทธพุทธศิลป์เลยค่ะ
สรายุทธพุทธศิลป์นะครับ
ตามนี้เลยนะคะท่านใดสนใจอยากจะติดต่องาน น้องๆพี่ๆช่างสรายุทธนะคะ ฝีมือแบบสวยมาก
เริ่มเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้วเริ่มสวยงาม ตะการตาแล้วนะคะตอนนี้ทุกคน ว้าว นี่คือบุคคลที่ยังอยู่กับเรา
ผู้รอดชีวิต
สวผู้รอดชีวิตที่ยังอยู่กับเราตอนนี้
หนึ่งเดียว
เขาทิ้งพี่แอนไปหมดแล้ว
เออ ไม่เป็นไรชินแล้ว
ใช่ไหมคะ
เราอยู่ที่นี่จนชินแล้ว
อ๋อทิ้งให้อยู่กับเด็กๆแบบพวกหนู
ใช่แล้ว ถูกต้อง
ก็จะปวดหัวหน่อยนิดนึง
ใช่ <chuckles> ไม่ได้ปวดหัวอะไรเลยค่ะ <chuckles>
ไปไหนต่อคะ
<laughs>
จะไปรดต้นไม
อ๋
้
โอ้เดี๋ยว
อ ปิดมิดชิด
ชุด ชุดค่ะ
เราต้องชุดแบบนี้เนาะ
เพราะว่าแดดมันยังแรงอยู่
ตรงนี้ไม่รอด
ค่ะ
ถูกต้องดูพวกหนู
ใช่
อืม
ใช่ค่ะก็เลยแวบมานิดหนึ่ง
ต้องหันหลังใส่แดด
ค่ะแวบมาได้ค่ะตอนนี้
อืมแวบมานิดหนึ่ง
องค์แม่ย่ากำลังสวยงามเลยนะคะ ตอนนี้
เปิดร้านโอเค
ก็ สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณ FC ท่านที่คอย support คอยให้กำลังใจช่องมนโอมมาโดยตลอด
เซฟตูดน้องด้วย
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ เดี๋ยวแอดจะมาอัปเดตอีกทีนึงนะคะทุกคนเป็นยังไงบ้างคะเริ่มสวยแล้วนะคะ
โมแมนว่าถือแต่กล้องถ่ายบ่ได้เดดาบออกก็ว่าปิดให้กัน